สวัสดีค่ะ One Day Shopping นะคะกับครูแคทวันนี้แคทนะคะก็จะพามาเลือกซื้อวัตถุดิบและอาหารสุขภาพดีนะคะ ที่แคทซื้อเป็นประจำนะคะ แล้วตอนนี้แคทก็อยู่ที่วิลล่าสาขาสุขุมวิท33นะคะ เดี๋ยวตามแคทไปดูกันนะคะว่าแคทจะเลือกซื้ออะไรบ้าง
Little did I know that I would fall for a girl after dating guys for more than 30 years. And here is my story.
แล้วก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่ร้านมาเป็นประจำที่วิลล่าค่ะตรงสาขาสุขุมวิท33คือสาขาเนี้ยมันจะเล็กกว่าที่อื่นหน่อยแต่ว่ามันมีของครบอะค่ะแคทก็เลยมาสาขาเนี้ยเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวเราจะไป section แรกที่เวลาแคทมาถึงอะแคทก็จะกรีดดิ่งไปที่ section ที่มีอะโวคาโดนะคะ มาถึงแล้วนะคะ station แรกนะคะอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันมี healthy fat มีไขมันดีนะคะ แล้วก็มีวิตามินต่างๆ อย่างเช่นวิตามินซีวิตามิน E ที่ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ซึ่งช่วงนี้แคทก็จะกินเป็นประจำเลยค่ะ บางทีก็ลูกหนึ่งบางทีก็ครึ่งลูกนะคะ อย่างต่ำนะคะ เวลาเลือกเนี่ยแคทก็จะดูที่มันแบบว่า ดำๆหน่อยนะคะ แล้วเวลาจับลงไปเนี่ยมันจะต้องแบบ มีความนิ่มนิดนึงคือแล้วแต่ว่าอยู่จะกินวันไหน แต่แคทอะส่วนใหญ่เวลาแคทมาซื้อแคทก็จะแบบกินพรุ่งนี้ไม่งั้นก็วันมะรืน ฉะนั้นมันจะต้องไม่แข็งเกินไปนะคะ อย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เห็นไหมมันจะแบบมันจะมียังมีความเขียวๆอยู่ อันนี้ก็จะลูกใหญ่หน่อย อันนี้ก็เนี่ยแบบเนี้ยกำลังดี คือจับไปมันก็จะแบบอยู่จะ feel ว่ามันแบบนิ่มๆนิดนึงอะ แต่มันก็ไม่ได้ยวบนะคะ มันไม่ได้ยวบค่ะ ได้แหละ เอ๊ะวันนี้หมดเหรอ เหมือนจะหมดเลยอะถ้าจะชอบซื้อ พาสเล่อยู่ไหนเอออ๋อนี่ไงเจอละ เอออันนี้ค่ะ ก็จะเป็น Italian parsley นะคะ ที่แคทซื้อประจำนะคะ เออก็จะประมาณ 40 บาทของ Fresh Earth นะคะ ไข่ไก่นะคะสำคัญมากช่วงนี้คือจะต้องทานอย่างน้อย 2 ฟองต่อวันนะคะ แคทก็จะเลือกที่มันออร์แกนิกนะคะที่แล้วก็แคทก็จะ make sure ว่ามันแบบ มันไม่มีพวกสารฮอร์โมนสารเร่งต่างๆนะคะ แล้วเขาก็เลี้ยงแบบเป็น happy eggs เนอะเพราะเราจะได้แบบผลิต happy eggs เหมือนกัน ค่ะ ก็คือไม่ได้แบบมียี่ห้อประจำแต่ส่วนใหญ่ก็จะซื้อของคนนี้นะคะ แล้วแต่ก็จะดูว่ามันเป็นออร์แกนิก แล้วก็ดูว่าเขา cage free ก็คือเขาเลี้ยงไก่อย่างแบบ happy แล้วก็ไม่มีพวก antibiotics หรือว่าฮอร์โมนต่างๆ มาได้ไม่มีสารเร่งนะคะ ก็คือถ้าประมาณนี้ก็น่าจะโอเค ช่วงเนี้ยแคทชอบทำ smoothie bowl มากเลย เพราะว่า มันทานง่ายและมันย่อยง่ายนะคะ แต่เวลาทำอ่ะเราก็จะต้อง make sure ว่าแบบมันไม่หวานเกินไปใช่ไหมคะ แล้วก็มีสารอาหารครบนะคะแคทก็จะชอบ ใส่ เขาเรียกอะไรอ่ะ protein powder คือเป็นผงโปรตีนนะคะ แต่ด้วยความที่แคทเนี่ย เป็นคนแพ้นมก็เลย จะต้องเลือกโปรตีนที่มันแบบว่าเป็นโปรตีนจากพืชนะคะแคทก็จะชอบของยี่ห้อนี้มากเลยค่ะบาบูนะคะ เขาก็จะมี pea protein นะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนจากถั่วลันเตา แล้ว pea protein เนี้ยมันก็ถึงมันจะเป็นโปรตีนจากพืชนะคะ แต่มันก็ถือว่าให้โปรตีนได้ มากพอสมควรแล้วก็ย่อยง่ายด้วยนะคะ คือถ้าย่อยง่ายเนี่ย กล้ามเนื้อเราก็จะเอาไปใช้ได้ทันทีนะคะ คือจริงๆเขาก็มีเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ เป็นกระปุก แต่กระปุกมันอาจจะแบบเยอะไปนิดนึง แต่จริงๆแคทชอบแพ็กเกจนี้นะคะ มันดูแบบ น่ารักอ่ะ อันนี้มันดูน่ารัก อันนี้น่าจะเป็นแพ็กเกจใหม่ เพราะแต่ก่อนที่แคทซื้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ก็จะเอาอันนี้ แล้วนอกจากนี้นะคะ smoothie bowl วันนี้จะเป็น spirulina bowl นะคะ ก็คือเราก็จะต้องใช้ powder ของเขาเหมือนกัน ของบาบูนี่คือดีมาก เพราะว่าเขาทำสะอาดทำสดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกิน healthy บางทีเราก็ต้องแบบมี snack บ้าง และ snack ที่แคททำประจำนะคะ ก็คือ candy pecan นะคะ และแคทก็จะชอบ คือยี่ห้อบาบูนี่คือแบบมีทุกอย่างเลยที่แคทชอบ ก็คือเขาจะมีพวกถั่วต่างๆนะคะ ซึ่งถั่วต่างๆเนี่ยมันก็จะแบบ ถั่วเราก็รู้อยู่มันแบบมีประโยชน์เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็จะมีพวก superfood ฉะนั้นแคทก็จะซื้อของเขาประจำ และถั่วของเขาเนี่ยก็คือจะแบบมีคุณภาพพรีเมียมมาก เราจะเห็นว่าเม็ดมันจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยเต็มเหนียวนะคะ เต็มหน่วย เต็มหน่วยใช่ไหม แล้วก็สีมันก็จะต้องเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆประมาณนี้นะคะ สัก2แพ็ค เนี่ยเราต้องดูว่าฟอยล์มันแบบว่า ใช้อบได้ กันความชื้น ใช้ในเตาอันนี้ ใช้ประจำแล้วก็ต่อไปมีอะไรอีกอะเหมือนเกลือจะหมด หยิบไม่ถึงอะหยิบให้หน่อยเราจะชอบยี่ห้อนี้มากเลย คือถ้าเป็นเกลือของไทยแบบนี้มันจะแบบ มันจะละเอียดไปนิดนึงอะรสชาติมันจะแบบไม่ได้อะอันนี้คือแบบเหมือนเราต้อง กรายมันนิดนึงอะเหมือนหมุนหมุนหมุนให้มันแบบว่า คือมันจะหยาบกว่าแล้วรสชาติมันจะอร่อยกว่า ค่ะ ว่าน่าจะ ครบแล้วเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะทำ Green Spirulina Bowl ใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำ Candy Pecan อยากกินมากวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทำHearty Avocado ซึ่งเป็นเมนูที่แขทำทุกวันเกือบทุกวันเลยเพราะชอบมาก ครบยังอ่ะ ครบแล้วแหละครบแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ของครบแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าแคทจะทำอะไรที่บ้านกันนะคะ